ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เตรียมน้ำก่อนเลยจ้ะ เอาน้ำใส่หม้อหรือใส่อะไรไว้ก็ได้นะคะ นี่คือหมึกแห้งที่เรามีอยู่นะคะ ก็เอาหมึกแห้งแช่ลงไปในน้ำเลยค่ะ เราจะทอดเท่าไหร่เราก็แช่ลงไปก่อนเลยนะคะ แช่น้ำสัก5 นาที10 นาทีค่ะ แล้วก็ล้างออกสัก2 น้ำ3 น้ำก็ได้นะคะ เราก็จะได้หมึกที่ ไม่เค็มมากแล้วก็ ไม่แข็งด้วย เราเอาเท่านี้พอเนาะ ลองดูนะคะ เดี๋ยวเราแช่ทิ้งไว้ก่อนนะ โอเค เดี๋ยวไปดูต่อกันเลยจ้า หมึกนะคะหลังจากที่แช่น้ำแล้ว แล้วก็ทำการสะเด็ดน้ำแล้วก็เอาลงมาทอดเลยจ้ะ อันนี้เราใส่น้ำมันแล้วก็ไม่รอน้ำมันร้อนเนาะ เพราะเดี๋ยวมันกระทุเยอะ ก็ใส่ลงไปเลยจ้ะ หมึกเขาทอดไม่นานนะคะ ทอดแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็สุก ก็ทอดแค่ไหน ทอดตามที่ เราชอบ ทอดนานก็แข็งนะ ก็ทอดเอาที่แบบเรา กินแล้ว ไม่แข็งจนเกินไปนะคะ อันนี้แช่น้ำจนตัวเขานิ่มนิดนึงนะคะ หลายคนอาจสงสัยเฮ้ยแช่น้ำเอาแค่ไหนแบบเอาให้ตัวเขานิ่มๆนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราก็มาทอดกันเลย สะเด็ดน้ำนิดนึงนะ ถ้าไม่สะเด็ดน้ำเดี๋ยวเขาปะทูเยอะ เดี๋ยวจะทอดแบบไม่เป็นสุก <laughs> เพราะเขาดีดเก่ง ทุกคนแค่นี้ก็ถือว่าได้แล้วนะคะ แค่นี้ก็สุกแล้วนะ เราเอาแค่นี้พอ เดี๋ยวถ้าเราทอดนานไปเดี๋ยวมันจะเหี่ยวเหลือตัวเล็กนิดเดียวเนาะ ก็เท่านี้ก็ตักขึ้นเลยค่ะ เนี่ยจะดูว่าตัวเขาจะเต่งๆนะคะ ตัวเขาจะไม่หงิกงอไม่เหี่ยวเนาะ เพราะว่าเขาไม่ได้แข็งแล้ว ก็ลองทำกันดูค่ะ วิธีแก้ง่ายๆที่จะไม่ให้เขาเค็มแล้วก็ไม่ให้เขาแข็งนะคะกินได้ทุกคนบางทีถ้ามันแข็งมากเด็กๆหรือผู้ใหญ่มากก็จะทานไม่ได้นะคะลองทำกันดูค่ะเอาเคล็ดลับมาบอกนะจ๊ะบางคนอาจรู้แล้วนะ ก็คลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าไปแล้วรักทุกคนอยากให้ทุกคนมีความสุขค่ะ สุขภาพที่ดีเริ่มต้นจากการรับประทานนะคะทำทานกันง่ายและปลอดภัยค่ะไปแล้วสวัสดีจ้า